ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ประกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิพยประกันภัย
เริ่ม สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทร หนึ่งเจ็ดสามหก
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะ คุณค่าดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
เชียงรายดอกไม้งามนะครับปีนี้เราถือว่าเราจัดเป็นครั้งที่ สิบแปด แล้วนะครับด้วยความร่วมมือร่วมแรงใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายที่เราร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างประเทศนะครับให้มาเยือนเชียงรายเนี่ยจะได้เห็นสิ่งสวยงามและสิ่งดีๆของจังหวัดเชียงรายเนี่ยซึ่งมีอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่สวยงามหรือว่าผู้คนที่มีอัธยาศัยน้ำใจไมตรีต่างๆเนี่ยนะครับที่น่ารักซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าจะเป็นความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเยือนที่จังหวัดเชียงรายฉะนั้นเมื่อเราจัดเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้มีการรวบรวมดอกไม้ต่างๆโดยเฉพาะดอกไม้เมืองหนาวนะครับว่าที่นี่นะครับเป็นเสมือนอุทยานดอกไม้เมืองหนาวไม่ว่าจะเป็นดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ดอกไฮเดรนเยียและดอกต่างๆเนี่ยมากมายและโดยเฉพาะความพิเศษของดอกไม้ในปีนี้นะครับจะมีดอกไฮเดรนเยียเนี่ยซึ่งเป็นสายพันธุ์พิเศษเป็นดอกไม้ขนาดยักษ์มากนะครับที่ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยไม่ต้องไปดูถึงต่างประเทศนะครับแต่มาดูที่เชียงรายดอกไม้งามเนี่ยนะครับซึ่งเราจัดงานเนี่ยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคมแต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับอาจจะเลยไปถึงตรุษจีนวาเลนไทน์เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวได้ตลอดเวลาเพราะว่าที่เชียงรายแห่งนี้นะครับนอกเหนือจากดอกไม้แล้วเนี่ยนะครับเรายังมีสิ่งต่างๆศิลปินพันละน้อยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินชาวเชียงรายเนี่ยมาวาดรูปตามผนังต่างๆซึ่งในอดีตแล้วเนี่ยสถานที่จัดงานแห่งนี้นะครับคือเรือนจำกลางจังหวัดเชียงรายก็มีผนังต่างๆเนี่ยซึ่งศิลปินอาจจะมาสร้างสรรค์ตกแต่งนะครับเป็นจินตนาการว่าที่เชียงรายเนี่ยมีอะไรสวยๆงามๆมากมายหรือว่าเชียงรายเนี่ยยังว่าปีนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลได้มีการอนุมัติให้มีรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเราก็มี รถไฟดอกไม้สถานีเชียงราย ซึ่งทุกท่านอาจจะได้มาเยี่ยมชมนะครับ หรือว่ามีจักรวาลดอกไม้บ้างนะครับ ที่เราอาจจะพยายามรวบรวมว่าที่นี่เชียงรายแห่งนี้นะครับ มีดอกไม้ต่างๆ เมื่อท่านมาแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าที่เชียงรายเนี่ยนะครับ มีของดีของฝากมากมายที่อยากจะได้นำเสนอนะครับ เราจัดงานแล้วเนี่ยเรามุ่งหวังว่าเศรษฐกิจที่เชียงรายหลังโควิดแห่งนี้นะครับ ก็คงจะได้มีการฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว เรามุ่งหวังว่าพี่น้องชาวเชียงรายเนี่ยได้รับโอกาสดีๆ จากนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนนะครับ มาดูแลซึ่งกันและกัน เศรษฐกิจเชียงรายก็จะเจริญก้าวหน้า และท่านไม่ต้องห่วงนะครับ มาเชียงรายเนี่ยเมื่อจะเข้ามาสู่งานดอกไม้ หรือว่าท่านจะเข้าสู่ที่พักเนี่ยเรามีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยทางด้านโควิดอย่างเข้มแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการจากจังหวัดเชียงรายก็ดีของรัฐบาลก็ดีเนี่ยนะครับ เรา พี่น้องประชาชนคนเชียงรายหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ เราดูแลอย่างเข้มแข็งนะครับ ก็ฝากให้ทุกท่านนะครับ มาเยือนเชียงรายได้ทุกเวลา ชาวเชียงรายยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ด้วยความเต็มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับนะครับ ถือโอกาสได้เรียนเชิญนะครับ สวัสดีครับ
งานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ สิบแปด ภายใต้แนวคิด เมืองแห่งขุนเขา ทะเลหมอก ดอกไม้ เนรมิตพื้นที่สวนตุง จัดให้มีดอกไม้สีม่วงมากที่สุด ซึ่งสีม่วงเป็นสีประจำจังหวัดเชียงราย แม้เห็นภาพเขาจัดงานสวยๆแล้ว อย่างนี้เราต้องไปแอวหนาว แอวเหนือ เยือนเมืองเชียงราย เที่ยวงานเชียงรายดอกไม้งาม และดนตรีในสวนชมความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์หลากหลายสีสัน งานเขาเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณกลางใจเมืองสวนตุง และโคมนครเชียงราย แล้วพบกันที่เชียงรายนะเจ้า